อ๋อสวัสดีครับ ผม Chakkree ติยวงศ์สุวรรณแห่งช่อง Civil Engineering Studio ครับ อันนี้คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปออกรุ่น ก็คือจะบอกความสามารถตัวใหม่ของ chakkree_tools ออกรุ่นเป็นรุ่น 0.1.15.d นะครับจุด D ตัวนี้ก็คาดว่าจะออกประมาณวันที่ 9 นะครับ อันนี้ผมก็เพิ่ง ยกเลิกแล้วติดตั้งเอามาใหม่นะครับ มันก็เลยเมนูอยู่ล่างสุดปกติอยู่เมนูตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ฮะ อันนี้มาลอง about ดูนะครับ ก็จะเป็นรุ่นจุด1.15.d นะครับ ก็คาดว่าออกรุ่นพรุ่งนี้เลยนะครับ ก็ประมาณ 9 กุมภานะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นทดสอบเหมือนเดิมนะครับ ก็คือพัฒนามาแล้วก็ให้ทดลองใช้งาน ปกติแล้วผมก็เอาไว้ใช้สำหรับสอนนักศึกษานะครับ เอาละคราวนี้เราก็มาดูกันว่า รุ่นนี้นะครับจะมีความสามารถเพิ่มขึ้นอยู่ 2 ตัวปุ่มมันจะเหมือนเดิมนะครับ รุ่นนี้ผมเป็นรุ่นจุด 15D เพราะว่าเป็น minor change นะ change เล็กน้อยฮะ change เล็กน้อยมีอะไร change บ้างครับ อันดับแรกก็คือปุ่ม 3 ตัวนี้ฮะก็คือ run StructureScript ฮะตัว StructureScript ฮะอย่างเช่นตัวอย่างตัวนี้คือป้อมยามนะครับ อันนี้ผมล็อกตัวนี้ไว้แล้วก็ลบตัวนี้ทิ้งนะครับ แล้วเราก็ทำการเดี๋ยว new ใหม่ดีกว่า new ไปเลยฮะนี่คือ no ไม่ save นะครับ run ใหม่เลยนะครับโอ้ยโทษที อันนี้ก็คือพอ run ใหม่เสร็จผมทำการ move เจ้าตัว keys ไปก่อนแล้วก็ล็อกไว้นะครับ เวลาลบ keys จะได้ mark ไอตัวตำแหน่งไว้ คราวนี้ผมจะลอง run ดูนะครับ ตอนนี้พอ run ในตัว StructureScript ผมขอ run เป็น PomYam นะครับ .sts ก็ใช้โปรแกรม Notepad นะครับ เปิดอันนี้ดูตามคลิปเก่ากันนะครับ พอ Open เสร็จนะครับ คราวนี้มันก็จะสร้างเป็นเจ้าตัว PomYam มาทีนี้เราไม่ต้องการตัวมิลลิเมตร ผมก็ขอเซตหน่วยใหม่นะครับ เซต model info ตัวนี้ปลดหน่วยทิ้งไปนะครับ แล้วก็ทำการลบทิ้งหมด แล้วก็โหลดสคริปต์อีกรอบหนึ่งฮะ ก็เป็น PomYam นะฮะ run PomYam ออกมาครับ แต่ก่อนเนี่ยเวลาเรา run เนี่ยจะเห็นว่าสีมันจะออกมาเป็นสีซีดๆนะครับ ตอนนี้ผมก็เสียเวลามากระหยดสีมาก ผมก็เลยเพิ่มคำสั่งเข้าไปครับ ดูตัวคำสั่งที่ผมเพิ่มใหม่นะครับ ก็คือคำสั่ง color ฮะ color แล้วก็ตามด้วยตัวสีที่เราต้องการนะครับ ใส่เป็นฟันหนูหรือใส่เป็นหยาดฝนก็ได้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะไป evaluate ให้กลายเป็นตัว string เองนะครับ อันนี้ก็คือเดี๋ยวส่งเข้า Ruby Ruby ตีความเอง แต่ชื่อเนี่ยต้องตั้งให้ตรงครับ ส่วนตัวชื่อนี้นะครับก็มาตั้งโดยการดูที่ในหัวข้อของ ตัว extension นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเจ้าตัวคำสั่ง rebar script นะฮะ StructureScript โทษที StructureScript ตัวนี้ถ้าเราไล่ลงมาข้างล่างนะครับ มันจะมีคำสั่งที่ผมเพิ่มใหม่ก็คือ color นะครับ ก็คือ color red เลยครับ ประกาศไปก่อนงั้นถ้าดูรูปตัวทรงคำสั่งนะครับ ถ้าเราประกาศ color red มันก็จะปรากฏเป็นสีตามกำหนดไว้ เช่นไอ้ตัวนี้ก็คือเป็น Ruby API พอเราคลิกมานะครับ ผมจะพา bypass ไป อยากได้สีอะไรก็เอาชื่อตัวนี้มาใส่ครับ แต่ว่าใส่ไอ้ตัวฟันหนูคอมอะไรนิดนึงครับ ยกตัวอย่างเช่น source code ของ PomYam ตัวนี้นะครับ ผมก็จะให้ demo ไว้อยู่ในนี้drop ลงมาปั๊บจะเป็น PomYam ให้นักศึกษานะครับทำการ Copy เจ้าตัวคำสั่งชุดนี้ทั้งหมดเลยฮะตั้งแต่ grid ลงมาจนถึงสุดท้ายนะครับนี่คือคำสั่ง demo PomYam Ctrl C แล้วก็มาแปะไว้ใน Notepad++ หรือ Notepad ธรรมดาก็ได้ แต่นามสกุลจะต้องบังคับให้มันกลายเป็นจุด STS นะฮะ StructureScript นะครับพอแปะคำสั่งลงไปก็โหลดคำสั่งตัวนี้ run ได้เลยนะครับคำสั่งเพิ่มมาใหม่ก็คือคำสั่งเจ้าตัว color ตัวนี้นี่เอง ทีนี้อย่างเช่นไอตัวนี้นะครับเป็น steel blue ของคานหลังคาเราก็สามารถจะลองปรับใหม่ดูได้ครับ ถ้าใครอยากได้สีใหม่นะครับ อย่างเช่นตัวนี้ผมปรับสีใหม่เป็น dark gray นะครับ แล้วก็ซอสคนที่วางเป็น dark gray ก็ไป Ctrl S save script save script เสร็จนะครับ แล้วก็ไป Ctrl A ลบตัวเก่า แล้วก็โหลดสคริปต์ที่เราแก้แล้วตัวใหม่นะครับ PomYam ปั๊บ เห็นไหมคานตัวนี้ออกเป็นสีออกเทาๆนะครับ ก็ปรับสีในตัวสคริปต์ได้เลยนะครับ ส่วนสคริปต์ก็แจ้งให้ดูแล้วนะครับว่าไปดูสคริปต์เจ้าตัวของ ในคลาสตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็อยู่ในลิงก์ของคำสั่งนะครับ อยู่ในลิงก์คำสั่ง อยู่ในลิงก์คำสั่งครับ ต่อมาอีกคำสั่งหนึ่งที่เพิ่มมาใหม่ก็คือ เนื่องจากว่าผมไปทำแผ่นพื้นแล้วปรากฏว่าต้องมานั่งงอ hook ฮะเวลางอ hook นี่กำหนดค่อนข้างยากนะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยเพิ่มคำสั่งมาอีกนิดนึงฮะ ปกติแล้วเรา ลากเส้นมาเนี่ยก็คือลากขึ้นนะฮะนี่คือเป็นตัวเหล็กเส้นฮะเช่นเหล็กเส้นตัว L พอเรา double click นะครับเลือกทั้งเส้นเสร็จแล้วเราก็กดปุ่มแรกอันนี้ก็ปรับปรุงฮะซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเราจะไม่มีตอนแรกมีรุ่นที่แล้วฮะที่เป็น Engine เดิม Engine ใหม่ผมโยกมาเป็น Shape 99 ซึ่งมันดันไม่มีมนมุม ตอนนี้ผมไปแก้โค้ดใหม่ละก็คือตั้งไอตัว factor เป็น0ได้ฮะนี่พอ UI กลับมาแล้วโยกกลับฮะแล้วก็ไปปรับสคริปต์ใหม่ได้ละอันนี้ผมก็ยกตัวอย่างว่าเช่นผมปรับเป็นตัว RB9 อะไรเงี้ยแล้วก็สร้างเหล็กเส้นปั๊บเรียบร้อยฮะเห็นไหมครับว่าตัวนี้จะไม่มนมุมฮะมันจะเป็นเหลี่ยมๆฮะแต่ตัวนี้ก็ไม่มีประโยชน์สำหรับเราหรอกเพราะว่าในงานเหล็กเสริมเราเนี่ยเราชอบเล่นเหล็กเป็นลักษณะของไอ้เจ้าตัวเป็นทรงอย่างอื่นมากกว่านี้ที่ผมจะยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมเขียนเหล็กไอ้ตัวนี้มาเป็นเส้นตรง แต่ผมอยากได้งอมอปลายฮะผมจะได้งอขอฮะงี้เวลางอขอเวลาตั้งเป็นสี่เหลี่ยมแล้วมันก็ค่อนข้างลำบากครับผมก็เลยว่าเวลาผมตั้งผมชอบตั้งเป็นตัว เขียนเองด้วยมือฮะงั้นเวลางอขอยกตัวอย่างเช่น เท่ากับไอ้ตัวภายในรัศมีภายใน 4 4 แล้วก็พอไปถึงจุดนี้มันก็ต้องปรับเป็น 5 5คูณ9เป็น 45 มิลนะครับใส่ไปก่อนฮะนี่ก็ลากมานะครับอันนี้ก็ลากกลับมานี่ก่อนลากผมก็ยกเลิกก่อน แล้วก็มาขีดตัวเส้น arc นะครับแล้วก็พยายามกดตัวนี้เส้นตัวนี้ไม่ได้ก็กดไอตัวลูกศรนิดนึงก็คือกดให้มันปรับเป็นไอตัวสีเขียวปั๊บพอกด center มันนะครับแล้วก็ลากมาอีกด้านอีกมุมหนึ่งที่จุดหนึ่งแล้วก็หมุนฮะมันก็จะกวาดนะฮะลากเส้นโค้งเสร็จแล้วผมก็กดตัว E ฮะเพื่อลบ delete ทิ้ง ต่อมากดตัว L เพื่อลากเส้นต่อตัวนี้ปลายยื่นประมาณ 4 เท่า 4 9 3 6 ฮะ36ฮะใส่เข้าไปฮะ4อันนี้แล้วแต่เราปรับเราเขียนด้วยมือฮะนี่เวลาเราเลือกตัวนี้นะครับถ้าในกรณีที่เป็นตัวนู้นนะครับเราไม่ไปปลดถ้าเกิดเราต้องการมนมุมตัวนี้จะคำนวณอัลกอริทึมผมจะค่อนข้างโกงๆหน่อยนะฮะก็คือเจอเส้น arc ไม่ค่อยได้ฮะเวลามนมุมต้องเจอเส้นตรงนะฮะต้องเจอเส้นตรงแล้วต้องมีเส้นเหลือนั้นเวลาตั้งรัศมีวันนี้เลยต้องมี trick นิดนึงมันก็เลยยุ่งยากครับผมก็เลยใช้วิธีคือ ลากเส้นเองนะแต่ไม่ปรับมนมุม แต่ว่าตัวนี้มนมุมไว้เรียบร้อยแล้ว งั้นก็คือไม่ต้องมนไม่ต้องมาช่วยลูดไปตามเส้นนี้เลยฮะ อันนี้ผมไม่ลบเส้นแกน แต่ว่าตัวนี้ต้องปรับเป็นในตัวเบอร์ RB9 นะครับ จะได้สอดคล้องกัน สีขอปรับตัวนึงเป็นสีออกเหลืองๆหน่อยแล้วกันฮะ สร้างเหล็กเสริมปั๊บเรียบร้อยครับ ในตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ใน minor change ตัวนี้ก็จะทำให้สามารถทำเจ้าตัวเหล็กพวกลักษณะปลายเป็นงอขอได้นะครับ ในพวกแผ่นพื้นนะฮะ ตอนนี้ผมก็สอนนักศึกษาทำพวกเหล็กเสริมแผ่นพื้นมันก็เลยมีปัญหาว่าเวลาผมปรับแล้วต้องมานั่งสร้างเป็นเส้นสี่เหลี่ยมต้องมาคำนวณเสร็จ มันสู้วางเส้น arc ไม่ได้ครับ อันนี้เข้าใจง่ายกว่า เดี๋ยวในรายละเอียดเนี่ยครับจะอธิบายทีนึงเพราะว่าการสร้างพวกเหล็กเสริมพวกนี้นะครับ มันจะต้องมีตัวทดไว้ในใจอีกนิดนึงครับ เดี๋ยวผมต้องวาดให้ละเอียดกว่านี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลงเพิ่ม trick อีกทีนึงว่า วิธีสร้างเหล็กตัวนี้เราต้องวัดจากขอบถึงขอบฮะ แต่ว่าเวลาเราทำโมเดลเนี่ยมันเป็นแกนฮะ มันเป็นแกน มันต้องทดมาอีกประมาณ0.5ของ diameter ก็คือ 4.5 มิลนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวมาดูในคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ตอนที่อธิบายวิธีใช้ เจ้าตัวของ RebarFromWire ในการสร้างพวกเหล็กประเภทงอขออะไรพวกนี้ฮะ คือต้องรู้พิกัดของมันนะครับ ต้องรู้ของไอตัวแกนเส้น แล้วก็รู้ของ mass ขอบ mass ฮะ จินตนาการถึง mass ที่มันเกิดขึ้น เราจะรู้พิกัดนะครับ งั้นเวลาเขียนเหล็กพวกนี้มันต้องทดไว้ในใจนิดนึงครับ เพราะว่ามันไม่ได้auto 100%นะก็คือคนเขียนจะต้องมีความเข้าใจเรื่องระยะในมิติพวกนี้นะครับ เอาละครับสำหรับในเวอร์ชันนี้นะครับ ก็แนะนำว่ามีความสามารถเพิ่มขึ้น 2 ตัวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวพอถึงวันก็ไปทดลองดาวน์โหลดดูนะครับ ให้สังเกตดูว่าเป็นรุ่น.15D เปล่าแต่ถ้าไม่ใช่ก็ uninstall แล้วก็โหลดตัวนี้ไปติดใหม่นะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ